สาม เทคนิคในการช่วยให้มือใหม่จำความหมายไพ่ให้ได้ไวที่สุดค่ะ มือใหม่นะคะ เรียนไพ่ยิปซีไม่จำเป็นต้องไปท่องท่องแต่ความหมายไพ่อย่างเดียว มันต้องเกิดจาก inner จากความเข้าใจข้างใน แม่หมอมี สาม trick ดีๆ ก็คือ trick ที่หนึ่งนะคะ เทคนิคที่หนึ่ง ให้ดูหน้าไพ่แล้วก็จับอารมณ์ไพ่ว่าอารมณ์ของไพ่เป็นไปในโทนไหน เช่นถ้าเห็นใบนี้รู้สึกสดชื่นไหมคะ ไม่นะคะ ก็ห่อเหี่ยวหรือเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นใบนี้สามดาบนะคะ มีลูกดาบปักที่หัวใจ happy ไหมคะ ก็ไม่อีกละค่ะ เห็นใบนี้ ใบนี้ค่อยรื่นเริง อารมณ์ของไพ่ก็คือสดชื่นมีความสุขค่ะ happy ค่ะ เทคนิคต่อไปที่สองนะคะ ในการเรียนไพ่ยิปซี ให้เก่งแล้วก็ให้ไวโดยไม่ต้องท่องจำความหมายนะคะ ก็คือการเชื่อมโยงหน้าไพ่หรือความหมายของไพ่ที่เราเข้าใจเข้ากับประสบการณ์ตรงของเรา จะช่วยทำให้เราจำหน้าไพ่จำความหมายของไพ่ได้ไวขึ้นค่ะ ถ้าเห็นเอาภาพนี้ก่อนนะคะ สามดาบ ผู้เรียนหรือคุณผู้ฟังเคยเห็นผู้ชมค่ะ เคย เคยมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ไหมคะ รักสามเศร้าของเราสามคน มันเศร้ามากเลยนะ อะไรประมาณนี้ เราก็จะจำได้ง่าย ถ้าอย่างนี้คือ ฉลองประสบ เอ่อ สิ่งที่ประสบความสำเร็จ อ่า ประมาณนี้นะคะ happy party อะไรประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็คือทำงานหนัก โห แต่ละวันทุกวันนี้เราไม่ค่อยมี slow life เลยชีวิตคนทำงานสมัยนี้นะคะ ประมาณนั้น ต่อไปเทคนิคที่สามค่ะ ก็คือ ง่ายที่สุดที่แม่หมอใช้อยู่ก็คือจับไพ่มาใส่เพลง เมื่อเรารู้อารมณ์ของไพ่แล้ว เราก็มาหาเพลง มีท่อนฮุกหรือความหมายของเพลงส่วนใหญ่จะเป็นท่อนฮุกให้สังเกตนะคะ มันจะปิ๊งเข้ามาในหัวเลย โอ้ ท่อนฮุกนี้พูดว่าอย่างนี้ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เข้ากับอารมณ์ไพ่ใบนี้ สามถ้วยไหมคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง แน่นอนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สามดาบอกหัก อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับอกหัก อุ้ยมีเยอะแยะ เป็นแสนๆเพลงเลยค่ะ หยิบมาใส่เลยค่ะ ใครที่เก่งภาษาอังกฤษหน่อยก็จับไปใส่ภาษาอังกฤษได้นะคะ ส่วนในนี้ทำงานหนัก แม่หมอจะมีไพ่คลิปหนึ่งที่ทำงานหนักก็คือ จริงๆมันมีความหมายอย่างอื่นด้วย ไพ่ใบหนึ่งอาจจะจับคู่กับเพลงได้หลายเพลงก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงเดียว แล้วเพลงเพลงหนึ่งในท่อนฮุกก็สามารถจับคู่กับไพ่ได้หลายใบอีกแหละ ก็แล้ว แล้วแต่เราจะปิ๊งกับเพลงไหนในตอนนั้นและอะไรที่จะมาเข้ามาในหัวเราในตอนนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีง่ายๆสไตล์แม่หมอดี้นะคะ มีคู่มืออีบุ๊กออกวางจำหน่ายแล้วฝากด้วยนะคะ แล้วก็มีคอร์สไพ่ยิปซีด้วยค่ะ